สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ นำเรื่องราวข่าวดีบุญกุศลเป็นสิริมงคลครับ งานกฐินสามัคคีประจำปี ที่ วัดเกตุมดีศรีวราราม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร และวันนี้ นำ งานบุญกฐินสามัคคีครับประจำปี 2566 นะครับที่วัดเกตุมดีศรีวราราม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่าน ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลาน ผู้ตั้งใจในบุญกุศลบารมีนะครับเชิญชวนมาทำบุญนะครับ ถวายผ้ากฐินสามัคคีนะครับทำบุญกันตามกำลังศรัทธา และทราบว่า บุญกุศลครั้งนี้ กฐินสามัคคีครั้งนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่สำคัญ นะครับ เป็นบุญที่ มีเวลาครับมีการเวลา เมื่อหมดฤดูกาลเวลาปุ๊บก็ถวายกฐินไม่ได้แล้วนะครับ1ปีมี1ครั้ง นะครับ1ปีมี1ครั้ง หลายท่านได้ อธิษฐานบารมีกุศล ต่างๆไว้นะครับอย่าลืมอย่าพลาดครับ มาถวาย บุญกุศลบารมีงานบุญกฐินสามัคคี ในวันที่ 19 วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 นี้ โอ้โห ได้บุญชื่นใจนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณด็อกเตอร์นะครับหลวงพ่อสมบัติ นะครับท่านก็มีเมตตามากๆนะครับในการสร้างกุศลบารมีทั้งปีนะครับ ในเกตุมนี้โดยเฉพาะการ สร้าง พระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่มาก109 เมตรนะครับ เป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่ ก็ขอเชิญชวนนะครับขอเชิญชวนทุกท่านครับมาทำบุญในครั้งนี้ ผมและครอบครัวก็กราบ อนุโมทนาสาธุล่วงหน้ากับทุกท่าน ได้บุญมีความสุขเจริญรุ่งเรืองสมความปรารถนาทุกประการ วันนี้ฝากข่าวดีข่าวบุญไว้ กับทุกท่านด้วยนะครับ